สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมจา-พachara ครับผม
ผมเฟิร์สฉลองรัตน์ครับ
อ่าวันนี้มาร่วมงานแพรวเป็นยังไงบ้าง
ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเคยเนาะแม้จะเป็นครั้งที่สองแล้ว
ตื่นเต้นเหมือนเดิมใช่ครับ
แล้วก็มาร้องเพลงให้ทุกคนฟัง แต่อีกใจหนึ่งตื่นเต้นแต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่า เออ เหมือนเราได้มีโอกาสมาเจอแฟนๆทุกคนก็หายตื่นเต้นขึ้นเยอะครับ
ฮะ
รอบนี้มีโชว์เพลงใหม่ด้วยซ้อมมานานไหม
อ๋อให้บอกจริงๆเหรอครับจริงๆเราก็ซุ่ม <laughs> เป็นเวลาสักพักหนึ่งครับผมสักพักหนึ่ง
ใช่ครับ
สักพักหนึ่ง
อ่าแต่ว่าในปีนี้คุณมีทำของมาร่วมประมูลด้วยอ่าไหนพูดถึงของประมูลของคุณสองคนหน่อยสิคะ
อืมครับผม ครับ
ครับก็เป็นกระบอกน้ำเนาะที่เขาให้เราสองคนวาดของผมเนี่ยจะวาดเป็นรูปหมีที่ผมชอบวาดอะไรแบบเนี้ยครับเพราะว่าเวลาเหนื่อยๆก็ได้คิดถึงผมบ้าง
อืม ครับ <laughs> ครับของผมก็เป็นกระบอกน้ำที่ผมอยากให้ทุกคนที่ได้กระบอกน้ำนี้ไปไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะก็สามารถเอาไปใช้กินน้ำได้เพราะว่าจริงๆผมอะเป็นคนที่ชอบกินน้ำเยอะอยู่แล้วผมเป็นคนปากแห้งกินน้ำชอบกินน้ำเยอะแล้วก็อยากจะให้แบบถ้าวางไว้บนโต๊ะเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันดูน่ารักแล้วมันดูน่ากินดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็วาดเป็นรูปสวนแล้วก็มีดอกไม้มีต้นไม้ครับ
อ่างั้นพูดเชิญเชิญให้แฟนๆมาร่วมบริจาคกันหน่อย
ครับก็อยากเชิญเชิญแฟนๆทุกคนนะครับที่อยากได้กระบอกน้ำน่ารักน่ารักของเราก็มาร่วมทำบุญเนาะได้กระบอกน้ำที่น่ารักด้วยแล้วก็ได้ทำบุญด้วยได้สองต่อกันเลยทีเดียว
อืมครับ ครับผม
อ่ะค่ะมาพูดถึงซีรีส์หน่อย Remember Me ปิด
ครับผม
ฮะ
กล้องแล้ว
ครับ
ครับผม
เป็นไงบ้าง
โล่งหัวมากครับพอปิดกล้อง
ทำไมครับ
ผมต้องใส่วิกไงผมต้องใส่วิกไงแต่ว่า
ต้องใส่วิก
ตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบเออรู้สึกว่าพอใส่วิกมันทำให้เราเป็นแบบ character ได้เร็วขึ้นแต่ว่าก็สนุกดีครับถือว่าถ่ายจบแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเลยเรื่อง Remember Me
อืม ครับอืม
เราจะได้เห็นอะไรถึงความแตกต่างจากเดิมที่เราเคยเห็นบทบาทของจาเฟิร์สหรือเปล่า
ผมยาวขึ้น
เฮ้ยเราเคยเห็นแล้วนะคือตอนคุณผมยาวอ่ะ
แต่คนละ character ครับ อันนี้แบบว่า
อ่า
character ของอันเนี้ยเขาเฮ้ยอ่าเป็น character แบบ เป็นคนแบบอารมณ์ดีหน่อยแบบอย่างเช่นในเรื่องก่อนๆ
อืม
Don't Say No อะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะรู้สึกว่าเออผมอาจจะเป็นคนที่แบบเก็บๆหรือไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องเนี้ยจะเป็นแบบจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลยจะจะแบบจะต่างยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
อืม อืม อืม
แล้วเฟิร์สล่ะคะ
ของเฟิร์สก็จาก character เก่าที่จะดูเป็นคนที่มั่นใจแบบ fierce fierce หน่อยอันนี้เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างไม่มั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยต้องการพัฒนาตัวเองเพื่อใครคนหนึ่งละกันครับประมาณนี้ใช่
อ่า แล้วเราเราจะได้ชมซีรีส์เรื่องนี้ช่วงไหน
จริงๆก็เท่าที่วางแผนไว้เป็นปลายปีนี้ครับผม
อ่า
เดี๋ยวเออถ้าเกิดวันแบบที่แน่นอนก็ฝากติดตามใน ไอ จี เราหรือว่าเดี๋ยวเราจะแชร์ให้ทุกคนรู้เลยว่าจะมาตอนไหนครับ
ครับ ครับ
พูดถึงหน่อย fan meet กำลังจะมีที่สวิตเลย
ครับผม
อืม
เปิดมาที่แรกก็โอ้โห
ตามไปด้วยกันไหมครับ
<laughs>
<laughs> ได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
อ่าไหนพูดถึงหน่อย fan meet ที่แรกเลย
ก็เป็นครั้งแรกของเราด้วยเนาะ
อืม
แล้วก็รู้สึกเราก็รู้สึกดีใจมากที่เราได้แบบได้ได้แบบไปเจอทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังไงก็แค่ทุกคนมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากครับผมได้ไปก็ดีใจเหมือนกัน
อืม
อืม เหลือเวลาเตรียมตัวอีกประมาณเดือนนึงอะไรเงี้
ครับ
ครับผม
ยพวกคุณเตรียมตัวยังไงกันบ้าง
ตอนนี้เหรอฮะ
อืม
บาง <laughs> เตรียมตัวยังไงบอกได้หรือเปล่า
ได้
เอ้ยแต่ว่าเอาเต็มตัวเรื่องร่างกายก่อนแล้วกัน แล้วก็พักผ่อนให้มากขึ้นแล้วก็ไปศึกษามากขึ้นว่าเวลาเขาเป็นยังไง
ฮะ
หรือว่าแบบเราไปเมืองไหนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่แบบเราไปเราก็ได้ไม่เกิดการแบบ jet lag jet jet lag
เสร็จแรก
jet lag ที่แบบหนักมากอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม ฮะ
เออเอาเฟิร์สละค่ะ
ของ จริงๆของเฟิร์สไม่ไม่ได้จริงๆผมแค่มีแค่เรื่องภาษาแล้วก็มีไปเรียนเพิ่มเติมเรียนภาษาแบบเราอยากให้แบบเราอยากพูดกับเขาได้อยากรู้ว่าจริงๆเนี่ยที่เขาพูดเขาพูดพูดอะไรกับเราแล้วเราก็อยากจะสื่อสารกลับไปได้ให้ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ส่วนที่เหลือเราก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเพราะเรารู้สึกว่าเราเราตื่นเต้นแล้วเราเหมือนเราก็อยากจะเจอทุกๆคนเหมือนกัน
เปิดมาที่แรกก็แบบไกลเลย
ใช่ครับ
เออ
ไปช่วงหนาวๆด้วยเห็นเขาบอกว่าไปช่วงหนาว
เป็นช่วงหลังๆนี้เราต้องหาคนกอดหรือเปล่า
เอ้ยมันต้องมีเสื้อตัวใหญ่แล้วตัวมานั่งคุมอย่างงี้เนาะ
นี่
เออเอ้ยแต่คุณมีหมีเป็นของตัวเองไปด้วยแล้วนี่น
ต้องเตาผิง เอ้
นี่
า
ย
แต่ถ้าใครอยากมีกระบอกน้ำนะก็อย่าลืมร่วมประมูลนะฮะ
อ่ะพูดถึงจาหน่อยถ้า
ฮะ
ครับผม
โชว์วันนี้เราเห็นแบบคุณมีการแบบขยับร่างกายอีกคุณจะมีโชว์เต้นใน fan meet หรือเปล่า
เฮ้ย
มีไหมนะ
<laughs> ใน fan meet ไม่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 น่ามีนะเฮ้ยหรือหรือว่ามีหรือเปล่า
เอ้ยไม่มีสัก ไม่มีสักหน่อยเหรอจ้า
ฮะ มีชวนชวนขยับนิดนึง
เอ้ยได้อยู่นะได้ไหมได้ไหมเฟิร์สจาเต้นได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม
ไม่รู้ครับ
อ่ะเรื่องเต้นเราไม่ห่วงเฟิร์สอยู่แล้ว
<laughs>
ครับผม
จาคิดจะโชว์ไหม
ห่วงผม
เออ
ก็ถ้าเกิด
เอาจะบอกความลับ
มีมีมีโอกาสหรือว่ายังไงต้องรอติดตามดูดีกว่า
อืม
เออ
อ่า
อ่ะหลังจากสวิตแล้วเราจะมีที่ไหนอีกหรือเปล่าพอ spoil ได้ไหม
อ
อืมื
มก็จริงๆอยากให้มีในหลายๆที่ก็เดี๋ยวรอเอ่อทางผู้ใหญ่ครับเขาคอน confirm อีกทีหนึ่งว่ามีที่ไหนบ้างครับ
แต่ได้ข่าวแว่วๆว่าคุณจะมีในเอเชียด้วยนี่ใช่ไหม
อืมแววแวว
แว่วๆมาว่า
ใช่ครับก็รอรอ confirm อีกทีหนึ่ง
ยังยังรอ confirm รอ confirm ครับ
ครับ
แล้วแฟนๆในไทยล่ะด้อมจิ๋วด้อมจิ๋วไทยจะได้สัมผัส
ครับ
fan meet ของจาเฟิร์สเมื่อไหร่
เฮ้ยอันนี้ก็ต้องรอผู้ใหญ่เหมือนกันครับแต่ว่าจริงๆเราก็อยากอยากอยากแบบในไทยก็อยากเจอทุกคนเหมือนกันนะครับอยากอยากจะให้ทุกคนแบบมีความสุขเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
หรือว่าหรือว่าต้องให้แฟนๆติดแฮชแท็กอะไรอย่างงี้
ฮะ
อุ้ย
เปล่า
อ๋อจริงๆจริงๆเราเราก็อยากจัด fan meet ในไทยเหมือนกันเพราะเราก็อยากเจอทุกๆคนแบบใกล้ชิดเหมือนกันเราเราเคยมีโอกาสเจอทุกๆคนแบบใกล้ๆอยู่แล้วครั้งหนึ่งตอนวันงานอะไรนะที่เราร้องเพลงด้วยกันสองคนที่งานดีอะไรนะ birthday เอ้ยหรือปีใหม่หรืออะไรนะที่เราไปร้องใน hall ครบรอบเราสองคนหรือเปล่านะใช่ไหมจำได้ปะที่ที่จาจาเป็นคนดีดกีตาร์จำได้ไหมตึงตึงแล้วนี่นั่งร้องเพลง
อ๋อเป็นงานวันครบรอบของเราเองมันก็คล้ายๆแบบ fan meet อะไรเงี้ยเป็นวันวันเกิดเป็นวันเกิดเราเป็นวันเกิดเรา
ใช่ ใช่จริง ใช่
มีไหมล่ะถ้าแฟนๆติดแฮชแท็กติดหนึ่งในห้าหรืออะไรอย่างเงี้ยจาจะโชว์เต้นอะไรอย่างเงี้ยสักหน่อยไหมเฟิร์ส
ใกล้ๆกัน เฮ้ย เฮ้ย อาจจะเป็น อาจจะเป็นตัวเร่งก็ได้นะ
น่าสนใจ
เออ
อาจจะเป็นตัวเร่งก็ได้นะครับ
อ้อนเลยอ้อนแฟนๆว่าถ้าเกิด
ครับ
ถ้าเกิดยังไงดีเฟิร์สให้จาเต้นหนึ่งเพลง
ถ้าเกิดอ่าติดแฮชแท็กละกันอยากมี fan meet JaFirst ของตัวเอง
เออ
อ่า ถ้าติดสักอันดับ
หนึ่งในห้าอ่ะหนึ่งในห้า
อันดับห้าแล้วกันหนึ่งในห้าหนึ่งในห้า
จาจะโชว์เต้น
สักสักหนึ่งที
ผู้ผู้จัดการเครียดแล้วตอนนี้ผู้จัดการเครียดแล้ว
เต้นหนึ่งเพลงใช่ไหมจาคะ
ครับผม
จาจะโชว์เต้นหนึ่งเพลง
ขอไม่รับปากนะครับ
เฮ้ยแฟนๆจะทุ่มให้คุณแล้วนะเร็วสิ
มามาอ่ะเต้นเต้นเต้นแต่ทุกคนต้องเต้นด้วยกันนะทุกคนต้องเต้น
ช่วยกันลีช่วยกันลีเลยนะ
เอ
ด้วยกันครับ
อ่าได้
อโอเคงั้นหนึ่งในห้ารอเลยนะ
ครับผม
โอเคงั้นให้ทั้งคู่ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ครับก็ฝากด้วยนะครับ Remember Me เราสองคนก็ตั้งใจกับเรื่องนี้มากทุกๆคนนักแสดงคนอื่นทุกๆคนเลยก็ยังไงก็อยากฝากทุกคนด้วยนะครับผม
ครับ ครับ ครับ
โอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่แจ๊คขอบคุณครับ
ครับ ครับ